เป็นยังได้ได้ยินข่าวถูกหลาย
มาแม่ไม่อยากดัง
แม่14เมื่อกี้เนาะ
เออ
ตรงๆเลยของแม่น่ะ
โอ้
เอ้า51มันก็เป็น14ที่
ครับผม
อืม
โอ้ยเลขอะไรมันจะเป็น เข้ากันใกล้ๆกัน
อืม
แม่ก็ให้แต่ไลน์ FC ไม่ได้โทรหาเบิกทรัพย์เลยไม่ได้โทรไลน์เข้าเลย
ครับ
ได้ยินว่าลาวเข้าโอ้ยเห็นดีใจด้วย
ครับแม่
ทุ่งไปเก็บแต่เห็ดแม่เป็นยังไง
งวดนี้
ช่วงนี้ ของแม่เหรอ
ครับผมเป็นยังไงแม่เลขลับเราเป็นไงครับผม
เลขลับของแม่น่ะมี1819นะ
งวดนี้เหรอครับ
ค่ะงวดนี้1819คิดว่า1มันจะอยู่
อืม
มีสองคู่ งวดที่แล้วมี14กับ40
เขาส่งมาให้เหรอครับแม่
มาแล้วมาเมื่อเช้านี่
โอ้ล่าสุดเลยใช่ไหมครับ
มาเมื่อเช้านี่ตอน9 โมงเช้า1819ฟัน19 18ตรงๆนี่แหละไม่ต้องกลับมันหรอก
โอ้18 19 ตรงตรง
งวดที่แล้วโอปอเอ้ยแม่พูดกับยายเยี่ยงอยู่ว่า
ๆครับ
มาหนึ่งนะเลขนะฟัน1กับ0เลยมันเข้าบนเข้าล่างเลยเลขวิ่ง
ครับ
มันเข้าบนล่าง แม่ก็ไม่ได้ซื้อสองงวดถ้าซื้อแล้วมันจะเป็นทั่วทีปทั่วแดนเลยไม่ซื้อก็เลย
อ๋อ
แต่บอก FC ถูกอยู่
แต่บอก FC ถูกนั่น 14 แล้วครับแม่งวดเมื่อกี้
อย่าปล่อย งวดที่แล้ว14กับ40
อืม
งวดนี้เขาฟัน18 19เท่านั้นแหละ
ครับ
ไม่ต้องให้หลายหางเอ้า ของเบิกทรัพย์ได้05เหรอแม่ดูคลิปเผินๆอยู่05ใช่ไหมโอปอ
05แม่เบิกครับ
19
ใช่ไหม
05กับ19
ฮะ
05กับ19นะครับแม่
เอาทำไมตรงกันจังอ่ะ
<chuckles> ครับ
ตรงกันแม่เลขดัง
โอ้มันจะมาออก18ก็ได้เด้
ครับซื้
บ่แน่เนาะแม่เนาะ
อขึ้นซื้อลงไว้เนาะ
ค่ะ
18งวดที่แล้วแม่ทำไอ้ตกไอ้4กับ0แล้วก็มาทำจากอีกสูตรหนึ่งได้14ตรงๆเลยเรียงกันเลย
อืม
อืมค่ะ
แต่ฟันธงเลขที่แม่คำนวณนะแม่ได้1กับ8นะ
อืม เลขวิ่งบ่แม่
มันวิ่งมันมาจับคู่กันเลยได้1กับ4นะแม่ก็เลยวิ่งบอกให้เขาวิ่งไอ้ วิ่ง0กับ4มันก็เข้า4 กับ0นะ990แล้วก็เข้า14ล่างนะ
ค่ะ ค่ะ บ่แน่เด้อาจสิมาเนาะแม่เนาะงวดนี้เนาะแม่เน้นตัวใดสามตัว
มัน จะ 3ตัวอีหลีอีหลีนี่บ่ แม่บอกตรงๆเริ่มแม่มา8 1 4ตัวเก่า
814
814
3 ตัวบนเด้แม่ชอบ8
อืม
1 4 ฝันเป็นเก่าๆไหม
ฝันว่าจังไดจ้ะแม่
แม่ฝันเห็นแต่เรื่องเก่าๆ โอ้ยเบิกทรัพย์จะเล่าความหลังก่อนแป๊บนึง
จ้าจ้าได้จ้า
ตอนที่มันออก44น่ะ
จ้า
แม่ฝันว่าผู้ชาย ขับมอเตอร์ไซค์สองคน เจ้าสิไปไสซั่นดอกข้อยสิมาปลดหม้อไฟเจ้าพะนะ เจ้าสิมาปลดหม้อไฟข้อยจั่งใดข้อยจ่ายทุกเดือนอยู่ ตกใจสะดุ้งตื่นเลยแม่เลยว่าฟันธงเลยเลขงวดนี้น่ะ4455แม่ว่าอย่างนี้แม่ปล่อยสองหางออก44ดูสิเบิกทรัพย์
อืม บ่ได้โทรหาเนาะงวดอ่ะเนาะ
ลองดู แม่นแม่กันยาก
เสียดายแท้
เสียดายแม่ว่าเลขงวดนี้ต้องมาเบิ้ลเนี่ยมอเตอร์ไซค์สองคนคันละสองคน แม่ก็เลยว่า เด็กเบิ้ลแท้ๆ5544ผู้ชายหน้ามา ผู้ชายสอง รถสองคันคันละสองคนมันก็เป็น4455ออก44บังดูเบิกทรัพย์
นั่น งวดนี้แม่ฝันจังใด
เอ้า ได้ลอตเตอรี่อยู่4455วันนั้นแม่ซื้ออย่างละสองใบอยู่
มาตัวเก่าบ่แม่
งวดนี้สามตัวเนี่ยแม่ชอบ814ฟันล่าง 1819ลองเบิง
814 1819เนาะ
จ้า
มาลางเนาะแม่เนาะ
ฟันล่างนะนี่1819เนี่ย
จ้า
ของเบิกทรัพย์ก็ได้19วัตี
จ้า
โอ้ยมันสิไกลเฮาบ่มันสิบ่อันบ่กันเนี่ย
อันแต่แม่ FC ว่าอันโทรมาว่าอันคักอันแน่ บ่มีขายแล้วว่าซั่น
เลขออกวันหยังหือ
จังว่าเด้อเบิกทรัพย์บ่ฮู้แล้วพอไล่เลขจักเที่ยแต่ฝันเอา
เลขออกวันหยังระบาดที่นี่จันทร์อังคารพุธพฤหัส
บอกว่าหยังเจ๊แดงว่า
วันศุกร์
โอปอดูให้แป๊บนึงสิ
วันศุกร์ค่ะ
แม่ก็ไม่ได้ดูได้นี่
วันหยังก็
เลขออกวันศุกร์
วันศุกร์ว่าซั่น
เออ เลขออกวันศุกร์เดี๋ยวจะต้องคำนวณอีกนะแต่เลขลับเข้ามาแล้ว1819
อืม
FC ไปซื้อไว้ก่อนลอตเตอรี่มันทำมีน่ะ
อืม18 19เนาะค่ะเนาะ
วันศุกร์นี้เสียวที่สุดคือ0กับ2
มันสิมาศูนย์อีกบ่แม่
ว้าย มันไม่แน่แล้ว
โอ้บ่แน่เนาะมาศูนย์แน่แม่
ใจแม่อีหลีนี่แม่บอกตรงๆเลยแม่ยังชอบติด1กับติด0อยู่เลขนี่นะ
อืม เลขวิ่งบ่จ้า
เออเลขวิ่งนะ
จ้ะหนูละมักวิ่งศูนย์
งวดที่แล้วแม่ก็ปล่อยเลขวิ่งเด้ละ4กับ0น่ะ
โอ้มาถึง ครูได้ตัวเนี่ย
ทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่าง
โค้งสุดท้ายเห็นบ่แม่นี่
มันลอยเข่าลอยเข่าลอยเข่าแม่ก็บ่มีเวลา2-3งวดละมีแต่พวกอัน
จ้า
FC เก่าๆล่ะเขาไล่มาเขาโทรมาเอา
จ้า เป็นเลขลับเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอาอีกเจ้าหนึ่งชัวร์ชัวร์นะมันจะตรงกับของแม่ตลอดเลยเจ้านี้น่ะ
อื
ของเพื่อนเนี่ย
ม เขายังไม่ส่งมาบ่แม่
มื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นเช้า
แต่เลขคู่นี้นะรับมาจากกรุงเทพนะ1819นี่มารับจากกรุงเทพมา
โอ้ หลุดกองฉลากบ่แม่
แมน
ป้าเด็กหลุดวงใน
วงในเลยเนี่ย โอ้โหวงในงวด44น่ะตุ้มเลย กับเนี่ย14เมื่อกี้เนี่ย14อ่ะ
จ้า
มันเข้ามา 3-4 งวดแล้วเลขน่ะนะเบิกทรัพย์แม่ก็ไม่มีเวลา
อืม
โทรหาสักที
หนูก็ยากคือกัน <laughs> บ่ได้โทรหาแม่
แม่จะยินข่าวไปเจอยายเอี้ยงแม่บอกว่า งวดนี้ใครไม่ซื้อเลขติด1กับ0นะไม่ได้เงินแม่ว่างี้ไปซื้อขาไก่กับยายเอี้ยง
อื มเลขวิ่งบ่คำนวณแม่เองบ่
คำนวณของแม่น่ะแม่คิดว่ามันจะมี1แหละ1กับ0 อีก
ค่ะ เอาแม่ฟันธงสามตัวให้แน่แม่สามตัวสองตัว
เอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะเบิกทรัพย์
เอ้ยหนูจะโทรทันไหมล่ะ
มันก็เป็นช่วงเย็นๆได้ไหมล่ะประมาณ 4-5 โมงเย็นนั่น
เอาสมมุติคร่าวๆนี้ตัวไหนครับแม่ครับ
เดี๋ยวแม่จดไว้อยู่เดี๋ยวแม่ดูในกระเป๋ากันเด้อ
เอ อสันละ
จ้า
เดี๋ยว
แม่ถูกต้องเลย
มันเลขจะออกแล้วแม่หนูจะตามไม่ทัน
แม่ทำเมื่อเช้านี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่จดไว้อยู่นี่นะ
อืม
ครับ
เมื่อเช้านี่
จ้า
โอ้ยลืม ไม่ค่อยประสาทดีๆได้แม่เดี๋ยวนี้วิ่งไปงงหลายเด็ก
อืมแต่ว่าเขาส่งมาแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่มันมาตรงกับแม่ตรงเลข1กับ8ของแม่ฟันเด้อ
จ้า
814ตัวเก่า84เอ้ก็740สองหาง3ตัวน่ะ
814 สามตัวชุดสามตัว
ชุด3ตัวบน
ค่ะ
814 740
เลขหลุดกองสลากเลยครับแม่
เลขหลุดนี่มันมา18 19แต่เขาให้ฟัน18เอ๊ะ
อืม อื
เนี่ยเขาให้ฟัน18แม่ก็ชอบ18เอ๊ะ
ม เลขนี้ที่มานะครับผม
มันมีที่มา คำนวณของแม่ คำนวณของแม่มี2หางนะจดเอาเด้อคำนวณเนี่ยแม่จดไปอยู่นี่
ครับ
จ้าตัวไหนเนาะแม่
คำนวณของแม่47 37
4737
ใช่สองหางแค่นี้แหละ
อืม
เลขแม่มันชอบมาล่างเด้อ
4737
เมื่อกี้ได้14ก็มาล่าง
ครับ
ได้44ก็มาล่าง
ครับ
ค่ะมีตามนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
จ้า
เบิกทรัพย์ พูดแล้วสะดุ้ง812 3ตัวแตกตุ้มเลยงวดก่อนนู่นน่ะ
โอ้
812
ครับ คำนวณนี่เหรอครับแม่
โอ้มัน จ้ะเอาแค่นี้แหละปล่อยได้เลย
ครับผม
3747เลขของแม่
ครับผม
เลขลับ17เอ้ย1แหม18ฟัน18 19
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคอัดคลิปัเสียงไหมนี่
<laughs> คร บ อัดแล้วครับแม่
เนี่ยตัดเอาเด้ออันไหนที่มัน <laughs> ก็ดูเอาโอปอ
ครับแม่ครับ ครับผม
ค่ะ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 
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าโชค
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ